อ่าทีนี้พอเราหมุนขึ้นเสร็จ เราหมุนขึ้นพร้อมกับส่งขา ดูอีกทีนึง เมื่อกี้เราอย่างนี้ละ อ่า อ่าทีนี้พอเราหมุนขึ้นเสร็จขานี้มาแล้วถีบออกไป เออนั่นแหละเราถีบให้เร็ว ลองดูใหม่ดิ เอนตัวปุ๊บพอเสียปุ๊บ เออ มา ช้าๆหนึ่งสองลำตัวเออเอาเออ เออ เออแล้ว เออ หนึ่งสองลำตัวเอ้ยเข่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย เออ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลำตัวลำตัว หนึ่ง
ท่าแรดมากอ่ะเจอกล้องแล้วแรดอย่างนี้เลยเหรอ
ยังไม่หมดนะ หมดแล้วครับ มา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  เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ๋อได้ได้ได้ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย